ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจถ้าไม่ผิดพลาดก็ดูกล้องครับ ในกล้องน่าจะได้ยินเสียงนะครับ หรือได้ยินคารมมันนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงครับ เอาครับ มาเอานกลงไป มาคำอีกคือเก่าแล้วครับ มาใส่นกถิ่มไว้แล้วบ้านนี้ ไปธุระหัวตะมากลับมาครับ มาบ้านเจ้าของ โคกอยู่บ้านเนาะครับ เห็นต้นบ่เนาะเนาะบัดนี้เนาะ นี่ครับ มันสิเห็น มันเหลียวกินหัวมันแถวนี้ยัง เหลียวหลายครับแถวนี้ เหลียวนกเขาบักหลายเลยล่ะอยู่นี่ มาใส่ถิ่มไว้ตั้งแต่ โอ้นกขุมนกขุม โอ้นกขุมหลายตัวดิ มาใส่ไว้ตั้งแต่ 3 โมงครึ่งบ่าย 3 ครึ่ง 4 โมงครับ นั่นไง ก็เลยพาเขาไปเอาเขาเขาจ้างไปเอาเขา เลยไปเอาเขากลับมาบัดค่ำมันนี่ เอา อุ้ย ปาดนกขุมสองคู่ บ่ได้ครับนกขุมโอ้คุบบ่ถึก นกขุมสองตัวพุ่นน่ะ โอ้นกขุมอึด นี่ครับหมองมันนอน โอ้ นกขุมหลายอยู่ครับนกขุม โอ้เป็นตะมันไต่อยู่ เอาบ่แม่นเหลียวนุ่มหวนหรือเปล่าครับ มันทำไมนี่ครับ ห่วยมันถือบ่ครับ คือเห็นขาวๆ สงสัยถืออยู่เด้อครับบัดนี้ สงสัยได้ตัว โอ้ยเมียนอีหลีครับ เดี๋ยวเอาลงไม่เบิ่งบัดนี้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้ได้ตัวครับนี่ครับ นี่ครับเจ้าจั่นเจานะครับ บ่ทำให้ผิดหวังอีกแล้วครับ เบิ่ง โอ้ติดจุดหลังกล้องครับบัดนี้นี่ครับ กล้อง โอ้ เอาครับเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่รถ น้ำรถไงผมครับเดี๋ยวผม ขอหยุดไว้แป๊บนึงครับ เอาครับมาดูเฉลย ควันดึกนะครับดูรถนะครับ ควันค่ำครับ เจ้าจั่นเจาจัดให้แล้วนะครับ ควันค่ำ นี่ครับโอ้ลายคอลงลึกด้วยครับ ดูครับ สนับปีกที อยู่นะครับสนับปีก นี่ครับดูฝั่งนี้ นี่ นี่ครับ ดูครับสนับปีก เรียงขี่ เพราะว่าตามที่ผมได้ยินนะครับ มันจะมีหลิวเฟืองนะครับที่ขันลงมาตรงที่ผมไปใส่นะครับเพราะว่าผม ดูถิ่นมันแล้วครับดูถิ่นมันแล้วผมก็เลยมาใส่ เดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวปลดออกมาให้ดูผม นี่นะครับ เพราะว่าผมดูถิ่นมันไว้แล้วครับ ถ้าเป็นน่าจะเป็นตัว หลิวเฟืองตัวนั้นนะครับ หลิวห้อยหรือภาษาบ้านผมเรียกหลิวห้อยนะครับ นี่ครับ เฉลยดูคามครับ คาม มาถึงตัวใหญ่ครับเต็มกำมือเลยครับ มีอะไรดีไหม มีอะไรดีหรือเปล่า ปีกดูครับไม่รู้ติดตอนไหนเพราะว่าผมใส่แล้วผมก็ นี่ครับ เดี๋ยวเช็คดูครับว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียหรือเปล่า เดี๋ยวดูตูดมันนิดๆนี่ครับจะจับดู ตัวผู้ร้อยครับ ชิดแข็ง โอเคครับ เดี๋ยว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจถ้าไม่ผิดพลาดก็ดูกล้องครับ ในกล้องน่าจะได้ยินเสียงนะครับ หรือได้ยินคารมมันนะครับเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมคลิป